บางทีพวกเราก็มองโลกแบบแยกส่วน แยกฉัน แยกเธอ แยกเรา แยกเขา แต่แท้จริงแล้ว ทุกชีวิตล้วนพึ่งพากัน เหมือนเรือที่ลอยได้เพราะมีน้ำ เหมือนเสือที่อยู่ได้เพราะมีป่า พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สัตว์ทั้งหลายเป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมด ในใจที่มีสัมมาสังกัปปะ คือใจที่คิดชอบ ไม่คิดเบียดเบียน ใจแบบนั้นจะมองเห็นทุกชีวิตเป็นเพื่อนร่วมทาง ไม่ใช่คู่แข่ง ไม่ใช่ศัตรู แต่เราก็มีสิทธิ์ปกป้องสิ่งที่ควรปกป้อง เมื่อใจเรามีเมตตาต่อกัน แม้โลกจะดูวุ่นวาย แตกแยก หรือเปราะบางเพียงใด ถ้าต่างฝ่ายต่างรู้จักวาง วางใจ วางอัตตา มันก็จะร่มเย็นลงได้ อย่างน่าอัศจรรย์นะโยม